ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมคลิปกันนะครับ วันนี้ผมก็มีเพจเติมเกมมาแนะนำครับ นั่นก็คือ CozerShop เพจรับเติมเกมมือถือถูกกว่าเติมเองถึง 20% ราคาถูกกว่าเติมเอง การันตีไม่ refund ชัวร์ๆถูกดี เติมง่าย ว่องไว ปลอดภัยแน่นอนครับสำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่สนใจนะครับ ก็สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้ description ที่ผมได้ใส่ไว้เลยนะครับ หรือว่าจะ add ไลน์ไปตามรูปภาพนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดใคร add เฟซไปเนี่ยก็จะมีรูปตามนี้เลยครับ อย่าลืมนะครับ CozerShop Sucrose เป็นทั้งผู้ช่วยแล้วก็ลูกศิษย์คนสำคัญของนักเล่นแร่แปรธาตุอัจฉริยะอย่างอาเบโด แต่พวกเขานั้นมีแนวทางการวิจัยเล่นแร่แปรธาตุที่แตกต่างกัน อาเบโดนั้นเน้นหนักไปทางการวิจัยเกี่ยวกับการเล่นแร่แปรธาตุที่มีความสามารถในการสร้างชีวิตขึ้นมาใหม่ แต่ Sucrose นั้นเธอสนใจวิชาการเล่นแร่แปรธาตุเพื่อปรับเปลี่ยนชีวิตที่มีอยู่ทั้งหมดให้ดีขึ้น และเพิ่มความหลากหลายทางชีวภาพ ไม่ว่าจะเป็นทั้งสีสัน หรือแม้แต่รูปลักษณ์ถึงแม้ว่าอายุของเธอเนี่ยยังน้อย แต่ก็สามารถพูดได้เต็มปากเลยนะครับว่างานวิจัยของเธอเนี่ยประสบความสำเร็จบ้างแล้วบางส่วน ยกตัวอย่างเช่นนะครับผลการวิจัยของเธอเนี่ยสามารถเพิ่มผลผลิตน้ำหวานของดอก Sweet Flower ได้ถึง 70% ด้วยวิธีการรดน้ำยาสูตรพิเศษ อีกทั้งเธอเนี่ยยังได้พัฒนาสเปรย์สูตรพิเศษที่ช่วยให้ผล Sunset Tear รักษาความสดใหม่ได้ตลอดทั้งเดือน เดี๋ยวผมเรียกไอ้เจ้าผลไม้เนี่ยว่าเจ้าลูกชมพู่นั่นเองครับ อย่างไรก็ตามนะครับ เธอเพียงแค่คิดว่าผลลัพธ์เหล่านี้เนี่ยมันเป็นขั้นตอนที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญบนเส้นทางสู่การทดลองที่เธอตั้งใจ เป้าหมายที่แท้จริงของเธอนั้นยิ่งใหญ่กว่าสิ่งเหล่านี้มาก มันเป็นความลับ และยังเป็นความฝันเล็กๆของเธอด้วย ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านแล้วก็ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยเข้าสู่ช่อง Sketcho กับผม กันอีกเช่นเคยนะครับ ที่ผมกล่าวไปเมื่อสักครู่นะครับเป็นประวัติแบบคร่าวๆของเด็กสาวอัจฉริยะแห่งการเล่นแร่แปรธาตุอันดับที่ 2 รองจากอาเบโดนั่นเองนะครับ โดยเรื่องราวของเธอเนี่ยจะเป็นเช่นไร เชิญเพื่อนๆรับชมได้เลยครับ สาเหตุที่ Sucrose นั้นเนี่ยได้ถูกแต่งตั้งให้เป็นผู้บุกเบิกสายการเล่นแร่แปรธาตุชีวภาพนั่นก็เพราะว่าในหัวของ Sucrose ครับมีคำถามมากมายเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตต่างๆในโลก มันเป็นนิสัยอยากรู้อยากเห็นที่ไม่รู้จักพอของเธอนั่นเองครับและด้วยนิสัยแบบนี้เองเนี่ยมันเป็นตัวผลักดันให้ Sucrose เนี่ยพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ แล้วก็ค้นคว้าเกี่ยวกับลักษณะทางกายภาพของทุกสิ่งที่เธอสนใจ ยกตัวอย่างเช่น ความอยากรู้อยากเห็นของ Sucrose เนี่ยเคยถูกดึงดูดไปยังดอกไม้ Sweet Flower โดยเจ้า Sweet Flower เนี่ยครับคนส่วนใหญ่มองเห็นมันเป็นแค่ดอกไม้ชนิดหนึ่งที่ให้ความหวานเพียงเท่านั้นเอง แต่เธอเนี่ยกลับสงสัยเกี่ยวกับสิ่งนั้นครับว่ามันเนี่ยให้ความหวานมาได้อย่างไร เมื่อเธอคิดได้อย่างนั้นครับ เธอจึงเริ่มศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับคุณสมบัติของ Sweet Flower เมื่อศึกษาได้สักพักหนึ่งนะครับ เธอจึงวางแผนวิธีการปลูกดอกไม้ชนิดนี้แตกต่างกันมากถึง 30 วิธีครับ โดยทุกวิธีการที่เธอจะปลูกนั้นเนี่ย เธอจะคำนึงถึงอุณหภูมิ สภาพแวดล้อม และอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ แต่ถึงกระนั้นเนี่ยการทดลองของ Sucrose ก็พบคำถามอีกมากมายเช่นกัน เธอจึงได้คิดค้นวิธีการปลูกเจ้าดอกไม้ Sweet Flower เนี่ยเพิ่มขึ้นอีกถึง 300 วิธีการเลยนะครับ ผลที่ได้ก็คือเธอเนี่ยประสบความสำเร็จในการพัฒนาสายพันธุ์ของดอกไม้ Sweet Flower ชนิดใหม่ๆครับ โดยมันมีความสามารถในการเพิ่มผลผลิตมากกว่าปกติถึง 70% เลยนะครับหลังจากที่เธอได้รับรู้เรื่องราวในสิ่งที่เธออยากรู้นะครับเธอก็จะจดทุกอย่างลงไปในสมุดการบันทึกวิจัยของเธอนั่นเองและเมื่อเธอจดบันทึกเสร็จแล้วนะครับเธอก็ถอนหายใจโล่งอกเป็นเวลานานครับแม้ว่าเธอจะเหนื่อยล้าอย่างมากครับทั้งร่างกายและจิตใจแต่ว่าผลการทดลองนั้นมันก็ทำให้เธอรู้สึกถึงความสุขและก็ความพึงพอใจอย่างมากเช่นเดียวกันคนรอบข้างของซูโคสที่เธอเจอในทุกๆวันนะครับเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุที่มีนิสัยค่อนข้างเงียบแล้วก็ไม่ค่อยน่าสนใจสักเท่าไหร่นะครับสำหรับคนอื่นๆเนี่ยก็มองว่าพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยเป็นคนที่บ้าการวิจัยนะครับแล้วก็ไม่ค่อยน่าคุยด้วยสักเท่าไหร่นะเพราะเหมือนจะคุยกันไม่รู้เรื่องหรือยังไงเนี่ยอันนี้ก็ในความคิดของผมนะครับเหมือนกับนักวิทยาศาสตร์ไปคุยกับคนธรรมดาครับมันก็คุยกันไม่รู้เรื่องใช่ไหมซูโคสนะครับเธอมีความคิดว่าการมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคมเนี่ยมันยากกว่าการเล่นแร่แปรธาตุซะอีกนะครับการเล่นแร่แปรธาตุนั้นเนี่ยสามารถกำหนดขั้นตอนที่เป็นระบบระเบียบที่ตายตัวได้ครับเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ต้องการแต่การสร้างความสัมพันธ์กับผู้คนนั้นเนี่ยมันมีความซับซ้อนมากกว่านั้นครับซูโคสครับเธอสงสัยว่าเธอและดิโอนาบาร์เทนเดอร์แห่งร้านแคทเทลมีบรรพบุรุษร่วมกันหรือเปล่านะเพราะว่าทั้งสองคนนั้นเนี่ยมีลักษณะหูเนี่ยเป็นสัตว์เหมือนกันนะครับในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เธอเท่านั้นนะครับที่สงสัยคนส่วนใหญ่ที่อยู่ในเมืองมอนสเตดก็สงสัยเช่นเดียวนะครับแล้วก็มักจะถามพวกเธอสองคนอยู่เป็นประจำดังนั้นซูโคสจึงคิดวิธีการที่เธอถนัดที่สุดครับนั่นก็คือการสังเกตดิโอนาเป็นเวลา1เดือนดิโอนานะครับมีความรู้สึกที่ว่ามีคนแอบตามเธออยู่ตลอดเวลาคือเธอมีความรู้สึกนะพอมันมีคนมาตามเนี่ยเธอจึงสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นหนึ่งในลูกค้าที่มาที่ร้านแคทเทลนั่นเองนะครับและเธอก็ไม่ค่อยรู้สึกดีสักเท่าไหร่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะครับแต่หลังจากผ่านไป1เดือนแล้วครับซูโคสก็ได้ข้อสรุปจากการสังเกตการณ์ครับจีโนมน่ะมีส่วนที่คล้ายกันแต่บรรพบุรุษน่าจะแตกต่างกันนะการศึกษาลักษณะของแมวน่าจะเป็นประโยชน์ในการศึกษาขั้นต่อไปหมายเหตุไม่สามารถตรวจสอบกระดูกของเป้าหมายได้จากการค้นพบของเธอในครั้งนี้นะครับซูโคสได้ค้นพบความน่ารักบางอย่างของแมวนะครับเธอได้สร้างแว่นตาหูแมวเพื่อใส่เองอย่างไรก็ตามเธอนั้นขี้อายเกินกว่าที่จะใส่มาในที่สาธารณะครับแล้วก็ปล่อยมันไว้ในห้องแบบนั้นนะครับเพื่อใส่คนเดียวในห้องนั่นเองนะทุกๆ3วันครับซูโคสเนี่ยจะออกเดินทางสำรวจนอกห้องทดลองการกระทำแบบนี้ของเธอเนี่ยมันเป็นเรื่องที่พบเห็นได้ยากอย่างมากเลยนะครับโดยเธอนั้นเนี่ยจะเดินทางไปที่ร้านขายเนื้อเป็นที่แรกแล้วก็สมาคมนักผจญภัยแห่งมอนสเตดเป็นที่ที่2นั่นเองครับที่ร้านขายเนื้อในสปริงเวลเนี่ยในตอนแรกซูโคสพูดเสียงตะกุกตะกักออกมาครับถอดความได้ประมาณว่าเธอต้องการกระดูกที่สดใหม่แล้วก็คุณภาพดีที่สุดครับยิ่งถ้าเกิดมีเลือดติดอยู่ในกระดูกนั้นเนี่ยมันก็จะดูดีมากยิ่งขึ้นเหล่าผู้คนพบว่าพฤติกรรมการสั่งของแบบนี้เนี่ยมันผิดปกติอย่างสิ้นเชิงจากคนทั่วไปนะครับแต่เมื่อเหล่าพ่อค้าแล้วก็นายพรานเนี่ยรู้สึกคุ้นเคยกับซูโคสมากเขาก็เริ่มมองว่าซูโคสเนี่ยเป็นเด็กที่น่ารักนะครับพวกเขาจึงพยายามอย่างมากครับเพื่อที่จะนำกระดูกที่หายากที่สุดมาไว้ให้เธอล่วงหน้าไม่เพียงแต่เธอสามารถรับกระดูกไก่และกระดูกหมูป่ามาได้มากมายนะครับแต่เธอก็ยังมีกระดูกจิ้งจกที่สมบูรณ์แบบและแม้แต่กระทั่งกระดูกขาของพวกฮิริชูที่ชิ้นหนึ่งเนี่ยยังคงมีเลือดเนื้อติดอยู่ในนั้นนะครับดวงตาของเธอเนี่ยสว่างขึ้นด้วยความตื่นเต้นครับเมื่อเห็นกระดูกที่ดูแปลกประหลาดและหายากเหล่านี้และเมื่อเสร็จภารกิจเกี่ยวกับการรวบรวมซื้อเกี่ยวกับร้านเนื้อร้านกระดูกเสร็จนะครับ จากนั้นเนี่ยเธอก็จะเดินมาขอบคุณแคทเธอรีนครับที่สมาคมนักผจญภัยแห่งมอนสเตดนั่นเองครับด้วยการโค้งคำนับซ้ำแล้วซ้ำอีกเรื่อยๆนะครับซูโคสนะครับเธอได้พบแรงบันดาลใจใหม่ๆจากกระดูกที่เธอเพิ่งซื้อมาครับที่สำคัญกว่านั้นเนี่ยซึ่งจากการซื้อมากมายเหล่านี้นะครับเราจึงอนุมานได้นะครับว่าเธอเนี่ยกำลังเก็บสะสมโครงกระดูกเป็นงานอดิเรกนั่นเองนะครับวันหนึ่งครับมีเสียงคุณแม่กำลังสอนลูกอยู่ที่เมืองมอนสเตดครับถอดความเสียงได้ประมาณว่านี่ถ้าลูกน่ะไม่ทำตามที่แม่บอกแล้วก็จะมีหญิงแก่ที่น่ากลัวและมีกระสอบผ้าอยู่ข้างหลังของเธอเธอนั้นน่ะจะเดินมาเคาะประตูและเข้าไปในห้องของลูกจากนั้นเธอจะเอากระดูกทุกชิ้นออกจากร่างกายของลูกออกไปเมื่อซูโคสรู้เรื่องเข้าครับความอยากรู้อยากเห็นของเธอก็บังคับให้เธอตรวจสอบเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเพราะเธอกลัวว่าข่าวลือนั้นเนี่ยจะแต่งเติมมาจากตัวเธอเองนะครับเพราะเธอเนี่ยก็ชอบแบกกระดูกเข้าห้องเหมือนกันปรากฏว่าสิ่งนี้มันไม่มีอะไรมากไปกว่าเรื่องผีที่แม่ใช้เพื่อหลอกลวงลูกๆนะครับก็เหมือนเราสมัยเด็กๆอะครับผมไม่รู้นะว่าตอนนี้เพื่อนๆถูกแม่พูดอย่างนี้ไหมว่าเฮ้ยอย่าออกไปเล่นนอกบ้านนะเดี๋ยวรถตู้ลักพาเด็กมันจะลักพาตัวเราไปเมื่อก่อนมันก็พาให้ผมกลัวเหมือนกันนะแต่คือก็เริ่มโตขึ้นแล้วก็เลยโอ้โหแม่หลอกแบบไม่อยากให้เราเล่นแล้วก็กลับดึกไงในมอนสตัดก็เช่นเดียวกันครับเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยมันมีอยู่มาก่อนที่ซูโคสจะเกิดขึ้นมาซะอีกนะครับซูโคสจึงรู้สึกโล่งใจนะครับที่ความจริงแล้วเนี่ยเรื่องเหล่านั้นมันไม่ได้เกิดมาจากตัวเธอหลังจากนั้นไม่นานผู้คนก็เริ่มสังเกตว่าซูโคสเนี่ยได้เปลี่ยนกระสอบผ้าของเธอไปเป็นกระสอบหนังแทนนะครับบางทีเธออาจทำแบบนี้เพียงเพราะว่าเธอขี้อายนะหรือไม่ก็บางทีเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเธออาจจะหลีกเลี่ยงความสงสัยของเหล่าชาวเมืองนั่นเองนะครับว่าเธอเนี่ยแบกอะไรมาในฐานะผู้ช่วยครับซูโครสทำทุกอย่างที่ทำได้เพื่อสนับสนุนอัลเบโดครับเธอมักจะทำงานหนักแบบไม่ได้หลับไม่ได้นอนถึง5วัน5คืนนะครับจนอัลเบโดเนี่ยสังเกตเห็นว่าซูโครสเนี่ยเริ่มที่จะไม่ไหวแล้วนะครับร่างกายของเธอเนี่ยแบบว่ายืนอยู่ก็หลับอะไรเงี้ยครับอัลเบโดจึงมีคำสั่งให้ซูโครสเนี่ยพักงานทั้งหมด7วันเพื่อฟื้นฟูร่างกายนะครับแต่สำหรับซูโครสแล้วเนี่ยการที่ตื่นมาแล้ววันๆหนึ่งนั่งอยู่เฉยๆเพลิดเพลินไปกับอะไรต่างๆในเมืองเนี่ยโดยไม่ได้ตั้งเป้าหมายแล้วก็ไม่ได้วิจัยเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆอะไรเลยนะครับมันไม่ใช่การพักผ่อนครับแต่มันเป็นการทรมานตัวเองซะมากกว่าวัยเด็กของซูโครสครับไม่ต่างจากคนในมอนสเตดเธอมีพ่อมีแม่ที่รักเธออีกทั้งเธอก็มีเพื่อนสนิทของเธอครับชีวิตของเธอนั้นเรียบง่ายและสวยงามความทรงจำในวัยเด็กที่เธอจำได้ดีที่สุดก็คือเรื่องราวนิทานที่เธอได้เคยอ่านในสมัยเด็กครับเธอได้อ่านเรื่องราวเหล่านี้กับเพื่อนๆของเธอนะครับโดยเรื่องราวก็มีประมาณว่าณดินแดนอันห่างไกลที่อยู่ในทวีปเทรเวตนั่นเนี่ยมันมีสถานที่แห่งหนึ่งที่เรียกว่าสวงสวรรค์ครับสถานที่แห่งนั้นเนี่ยมันเป็น dungeon ที่ยังไม่มีใครค้นพบครับในนั้นเนี่ยเต็มไปด้วยดอกไม้สีชมพูที่สวยงามมีเหล่านางฟ้าตัวน้อยๆบินว่อนไปทั่วเลยครับและที่สำคัญที่สุดครับมันมีม้ายูนิคอร์นที่สวยงามครับอาศัยอยู่ในอาณาจักรที่สมบูรณ์แบบแห่งนั้นซูโครสและเพื่อนรักทั้งสองคนของเธอเนี่ยเชื่อว่าถ้าเกิดพวกเขาเนี่ยสามารถเข้าถึงสถานที่มหัศจรรย์เช่นนี้ได้พวกเขาก็คงจะมีความสุขไปตลอดชีวิตนะครับแต่เมื่อเวลาผ่านไปเนิ่นนานเข้าครับหนึ่งในเพื่อนของเธอเนี่ยออกเดินทางไปกับพ่อแม่นักผจญภัยของเธอและก็ไม่เคยกลับมาอีกเลยเพื่อนอีกคนของซูโครสครับครอบครัวของเขาเนี่ยประสบกับโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่พ่อของเธอล้มป่วยและเสียชีวิตไปในที่สุดครับเหตุการณ์ในวันนั้นครับทำให้เพื่อนของซูโครสคนนั้นเนี่ยเปลี่ยนบุคลิกภาพของตัวเองไปโดยสิ้นเชิงเลยครับและมันก็ได้ทำลายมิตรภาพของเธอกับซูโครสคำสัญญาของซูโครสที่เคยสัญญากับเพื่อนๆทั้ง3คนของเธอไว้นะครับ รวมถึงตัวเธอด้วยนะเป็น 3 คน เขาเคยสัญญากันว่าวันหนึ่งครับพวกเขาทั้ง3เนี่ยจะกลับมารวมตัวกันอีกครั้งในสักวันหนึ่งคำสัญญานั้นมันก็ไม่ได้มีความหมายอะไรต่อไปแล้วครับ Sucrose เนี่ยรู้สึกโดดเดี่ยวอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนเลยในชีวิตของเธอ เธอคิดว่าเธอและเพื่อนๆนั้นเนี่ยยังไม่ได้เห็นสวรรค์แห่งนั้นด้วยกันเลยแท้ๆแต่กลับต้องมาสลายความฝัน และแล้วในเวลานั้นครับเธอก็ได้ค้นพบเข้ากับการมีอยู่ของวิชาที่เรียกว่าการเล่นแร่แปรธาตุจากหนังสือที่เธอเคยอ่านอยู่ Sucrose ตระหนักดีครับว่าแม้ว่าเธอเนี่ยไม่เคยมีโอกาสที่จะพบหนทางเข้าสู่ดินแดนมหัศจรรย์ในความฝันในตอนเด็กๆ แต่ตอนนี้เธอมีโอกาสที่จะเป็นผู้สร้างสรวงสวรรค์แห่งนั้นของเธอเอง ดังนั้นครับเธอจึงเริ่มศึกษาการเล่นแร่แปรธาตุทางชีวภาพ และทุ่มเทความรู้ทั้งหมดไปกับงานวิจัยของเธอครับแต่ถึงกระนั้นเธอก็ไม่เคยพูดเรื่องราวเกี่ยวกับสรวงสวรรค์แล้วก็มิตรภาพของเธอกับคนอื่นเลย บางทีวันหนึ่งเมื่อสถานที่นั้นที่เธอได้เรียนรู้ในหนังสือนิทานสำหรับเด็กในสมัยก่อนเนี่ยหากเธอสามารถเนรมิตให้มันเป็นจริงได้ด้วยมือของเธอเอง บางทีเพื่อนๆของเธอนั้นอาจจะกลับมารวมกันอีกครั้ง vision ของนักเล่นแร่แปรธาตุ Sucrose มันเป็นช่วงเวลาบ่ายครับที่ Sucrose ได้รับ vision ของเธอในครั้งแรก ในตอนนั้นเนี่ยเธอกำลังศึกษาแล้วก็ทดลองเกี่ยวกับเมล็ดพันธุ์ของแดนดี้ไลออนครับดอกไม้ประจำเมืองมอนสตัดนั่นเองนะโดยวิธีการทดลองของเธอเนี่ยก็คือการเอาดอกแดนดี้ไลออนเนี่ยครับลงไปเคี่ยวในหม้อต้มนะครับแล้วก็เทสารละลายลงไปในนั้นนะครับเพื่อสังเกตการณ์นะครับว่าไอสารละลายเนี่ยมันจะไปทำการแปรธาตุอะไรกับดอกแดนดี้ไลออนหรือเปล่า ทันทีที่หม้อเริ่มถึงจุดเดือดครับทั้งห้องก็เต็มไปด้วยไอน้ำ Sucrose รีบวิ่งไปที่หม้อทดลอง เพื่อดูว่ามีการสับเปลี่ยนหรือว่ามีการเล่นแร่แปรธาตุเกิดขึ้นในหม้อนั้นหรือเปล่า อย่างไรก็ตามมันล้มเหลวเหมือนที่ผ่านๆมาครับแต่มีบางสิ่งที่ไม่เหมือนครั้งใดเกิดขึ้นในการทดลองครั้งนี้ครับท่ามกลางเมล็ดดอกแดนดี้ไลออนที่ดำสนิทเนี่ยได้มี vision สีเขียวครับอยู่ท่ามกลางเมล็ดพันธุ์เหล่านั้น แต่ทันทีที่เธอจะเก็บ vision แล้วก็เอามันมาใช้นะครับเธอกลับจุดไฟหม้อให้ติดขึ้นอีกครั้งครับเพื่อเคี่ยวเมล็ดดอกแดนดี้ไลออนต่อไป โดยเธออยากรู้ว่าปฏิกิริยาต่อไปที่อาจเกิดขึ้นจากหม้อใบนี้เนี่ยมันจะมีอะไร ปฏิกิริยาที่ว่านั้นก็คือเมล็ดของดอกแดนดี้ไลออนและ vision เนี่ยหากเคี่ยวมันรวมด้วยกันแล้วจะเป็นอย่างไรนั่นเองนะครับน่าเศร้าที่การทดลองจบลงด้วยความล้มเหลวครับหลังจากการเคี่ยวอย่างต่อเนื่องถึง3ชั่วโมงถึงกระนั้นมันก็ไม่เกิดเหตุการณ์อะไรพิเศษวิโสขึ้นมาเลยนั่นเองนะครับแต่ถึงแม้การทดลองจะล้มเหลวเนี่ยมันกลับมีสิ่งที่ยิ่งใหญ่ตอบแทนมา มันก็คือ vision นั่นเองครับโดยการทดลองครั้งนี้ครับ Sucrose ไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เธอได้รับนั้นมันจะเป็นทรัพย์สมบัติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเธอในความพยายามในการทดลองต่างๆ ในอนาคตนั่นเอง ก็จบกันมาแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของตัวละครที่มีชื่อว่า Sucrose เนื้อเรื่องของตัวละครนี้เนี่ยก็ปูเรื่องราวไปหาตัวละครลับอีก 2 ตัวนะครับที่คาดว่าในอนาคตเนี่ยทางตัวเกมน่าจะเปิดเผยเรื่องราวของทั้งสองออกมามากกว่านี้นะครับก็คือเพื่อนทั้งสองคนของเธอนั่นแหละนะผมคิดว่าพล็อตเรื่องน่าสนใจแน่ๆตรงส่วนนี้เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆคิดเหมือนผมเนี่ยเพื่อนๆก็เมนไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือว่าผมคิดไปเองหรือเปล่านะครับว่าตัวละครหลายๆตัวที่มันได้รับ vision เนี่ยส่วนมากแล้วเนี่ยมันไม่ได้ตั้งใจที่จะเอา vision เลยด้วยซ้ำนะครับแต่ทุกคนที่ได้รับ vision เนี่ยล้วนเกิดมาจากการกระทำอะไรที่สุดโต่งครับไม่ว่าจะเป็นความปรารถนาอันแรงกล้า ความตั้งใจอันแรงกล้า หรือความเสียใจอย่างสุดซึ้งนั่นเองครับ หรืออะไรก็ตามครับ มันล้วนมาจากอารมณ์ทั้งนั้นเลยนะ ก็ต้องคอยดูกันต่อไปครับว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร และแล้วครับเราก็มาถึงช่วงใหม่ของรายการเรานั่นเองครับ ผมขอตั้งชื่อช่วงนี้ว่าพบปะผองเพื่อนแล้วกันนะครับ โดยช่วงใหม่นี้เนี่ยจะเป็นการสุ่มคอมเมนต์ของเพื่อนๆขึ้นมาพูดคุยกันครับ โดยจะสุ่มจากคลิปก่อนหน้านี้จำนวน 5 คอมเมนต์แล้วกันนะครับ โดยคลิป video ที่ผมนำคอมเมนต์ขึ้นมาพูดคุยนั้นเนี่ยเป็นคอมเมนต์จากคลิปบทเพลงแห่งไข่มุกในรายการ Behind Game นั่นเองนะครับ ซึ่งผมเพิ่งลงไปเมื่อวันจันทร์นี้เองนะ ก็มาถึงที่คอมเมนต์แรกนะครับ คุณแครง Saturday ถ้าเกิดอ่านชื่อผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเนื้อความก็มีประมาณว่าผมจำได้คุ้นๆตอนเปิด BP ในเกมซับไทยบอกว่าแต่อย่าได้กังวลไปเพราะว่าเจ้าหญิงองค์ที่ 2 ได้เริ่มต้นออกเดินทางแล้ว นี่จึงเป็นการเดินทางที่แสนยาวนานของคุณ นี่คือบทเพลงแห่งไข่มุกของคุณ ซึ่งตอนแรกผมคิดว่าเจ้าหญิงอีกคนก็คือไพมอนแต่ดูช่องนี้เยอะไปเลยให้คิดเหตุผลไปว่าไพมอนคือเทพแห่งกาลเวลามากกว่า จนตอนนี้ผมก็ยังเดาว่าองค์หญิงคนที่2เนี่ยน่าจะยังไม่เฉลยว่าเป็นใคร คือถ้าจะบอกว่าองค์หญิงคนที่2เนี่ยเป็นฝาแฝดคืออาเธอร์กับลูมีน ผมว่ามันจะแปลกๆ เพราะต้นเกมดันบอกว่าเราเดินทางมาจากต่างโลกมากมาย แต่ดันมาเจออโนกอสแล้วเราสู้ไม่ได้เลยไปติดอยู่ที่นี่ฮ่าฮ่าขอบคุณสำหรับคลิปครับ เราก็มาลุ้นๆกันต่อไปกับเกมนี้ โอเคครับ อย่างที่บอกไปนะครับ นี่เป็นคอมเมนต์จากคลิป video บทเพลงแห่งไข่มุก ก็ในตอนนี้ครับในความคิดของผมนะครับผมมองว่าทางตัวเกมนะครับมันมีการแปลภาษาเยอะเกินไปนะครับ คือตอนแรกเนี่ย original ของเกมเนี่ยมันเป็นเกมที่มาจากเกมประเทศจีนนะครับมีโฮโย original ของมันน่าจะเป็นภาษาจีนครับพอมันเป็นภาษาจีนแล้วเนี่ยครับเมื่อเรานำมาแปลอิงอีกเนี่ยมันก็จะมีความหมายที่คลาดเคลื่อนไปบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ว่าผมก็ไม่รู้นะครับว่าทางภาษาไทยที่ทำการแปลมันน่ะมันแปลมาจากภาษาจีนโดยตรง หรือว่าแปลมาจากอิงอีกที แต่ในความคิดของผมนะครับผมคิดว่าเขาน่าจะแปลมาจากอิงอีกทีนะครับแบบทีมแปลของคนไทยนะทีนี้มันอาจจะเกิดความคลาดเคลื่อนได้นะผมคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติเหมือนกันนะครับทีนี้เราก็ต้องมาวิเคราะห์กันอีกทีนะครับว่าไอ้เจ้าคลิป video ตรงนั้นน่ะมันบอกว่าเป็นเจ้าหญิงคนที่2ใช่ไหมครับแต่ว่าในรูป Battle Pass เนี่ยมันเป็นผู้ชายใช่ไหมซึ่งผมก็ยังงงเหมือนกันนะครับก็ผมก็คิดเหมือนกับคุณแคลง Saturday นี่เลยนะว่าเราก็ต้องมารอลุ้นกันต่อไปนะครับว่าทางเกมเนี่ยจะมีการแก้ไขหรือว่าจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรหรือเปล่านะตรงนี้ก็รอลุ้นแต่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยนะผมมองว่าไอคนที่ถูกส่งลงมาเนี่ยน่าจะเป็นแดนสเลฟนะอันนี้ในความคิดของผมนะครับเพราะว่ามันมีมูลเหตุมากมายที่จะชี้ไปทางนั้นมากกว่า ซึ่งผมก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นเอเธอร์กับลูมีนะครับแต่ถ้าเกิดเราจะแถไปว่ามันเป็นเอเธอร์กับลูมีเนี่ยมันก็พอเป็นไปได้นะครับเพราะว่าตามตำนานของเทพโรมันเนี่ยหรือว่าเทพกรีกนะครับไข่มุกเนี่ยครับมันจะไปอิงกับเทพวีนัสนั่นเองนะครับแล้วก็ดาวประจำตัวของเทพวีนัสก็อย่างที่เรารู้กันครับมันคือดาวศุกร์ครับและดาวศุกร์มันก็คือดาวประกายพฤกษ์ดาวประกายพฤกษ์ก็คือดาวประจำตัวลูซิเฟอร์มันก็สามารถโยงได้อีกเพื่อนๆเห็นไหมผมก็เลยงงว่าเฮ้ยตัวเกมเนี่ยเขาตั้งใจหรือเปล่าหรือว่าเฮ้ยมันเป็นแค่เรื่องบังเอิญตรงนี้ก็ต้องรอติดตามมันต่อไปครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ Music the Game น่าจะเป็นน้องครับวันนี้มาช้าไปหน่อยไปเล่นกับเพื่อนมาครับก็ขอบคุณมากๆเลยครับคือน้องคนนี้แบบมาทุกคลิปทุกเมนต์ <laughs> top เมนต์เมนต์แรกตลอดเลยก็ขอบคุณมากๆครับที่ติดตามกันเสมอมานะโอเคคอมเมนต์ต่อมาน้องปันปันนั่นเองนะครับผมขออ่านแค่ปันปันเฉยๆนะฝั่งตะวันตกเนี่ยมีความเชื่อแบ่งเป็น2แบบแบบแรกคือ pagan คือเชื่อในกลุ่มพหุเทวนิยมเช่นเทพนอร์ททอลูกิเทพกรีกเทพฮินดูอย่าเพิ่งสงสัยเดี๋ยวอธิบายโอเคแบบที่2ก็คือเอกเทวนิยมคือเชื่อว่าพระเจ้ามีแค่คนเดียวเช่นยูดาห์คริสต์อิสลามมาจากรากฐานเดียวกันหมดเลยเพราะในอัลกุรอานเนี่ยก็มีเรื่องของโมเสสและพระเยซูเหมือนกัน จึงไม่แปลกที่แนวคิดเรื่องพระเจ้าสร้างโลกจะมีใน 3 ศาสนานี้ และเรื่องราวที่ว่าเทพฮินดูเป็นแนวคิดตะวันตก เพราะว่าบรรพบุรุษของชาวยุโรป ชาวเปอร์เซีย อินเดีย คือชาวอารยันที่กระจายตัวไปอยู่ตามที่ต่างๆ มีหลักฐานมาจากภาษาตำนานต่างๆ เช่นพระอินทร์ โอดีน ซุสล้วนเป็นเทพแห่งสวรรค์และสายฟ้า หรืออย่างพระแม่ลักษมีกับเทพีอโพไดต์ก็เป็นองค์เดียวกันและอื่นๆอีกมากมาย ก็ขอบคุณสำหรับข้อมูลมากๆเลยนะครับ คือโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมนับถือศาสนาคริสต์นะ อันนี้ขอบอกไว้ก่อน ผมนับถือศาสนาคริสต์แต่ว่าผมเป็นคนที่ไม่ได้เคร่งเกี่ยวกับศาสนาอะไรขนาดนั้นมากมายนะครับ ผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบศึกษาเกี่ยวกับเรื่องราวของศาสนาต่างๆครับ แต่ก็ไม่ได้ลึกอะไรขนาดนั้นนะ ก็พอรู้บ้างแบบพอแบบใครถามมาก็พอรู้แบบ แต่ไม่ได้รู้ลึกถึงขั้นแบบเอ้ยต้นกำเนิดมันนู่นนี่นั่นอะไรขนาดนั้นนะครับเพื่อนๆ ก็ผมชอบมากๆเลยนะ เกี่ยวกับการมานั่งอ่านคอมเมนต์ที่แบบเวลาผมอธิบายเรื่องราวอะไรไปเนี่ย ก็จะมีเพื่อนๆนะครับมาลงลึกให้นะว่าเนี่ยตรงนี้มันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้นะ ผมก็ไปไล่ศึกษาเพิ่มเติมครับ ก็ต้องขอบคุณน้องปันปันมากนะครับสำหรับข้อมูลครับสำหรับใครที่อยากไปศึกษาต่อจากข้อมูลตรงส่วนนี้เนี่ยก็สามารถศึกษาต่อได้เลยนะครับตามข้อมูลที่น้องเขาให้มาเลยคอมเมนต์ต่อมามาอยู่ที่น้อง am everywhere มีตำนานแฮกเกอร์ในมิโฮโยะไหมครับผู้เล่นโดนแฮกบ่อยเหลือเกินอ๋อ ตำนานแฮกเกอร์ในมิโฮโยะเหรอครับผมว่ามันไม่น่าจะมีนะคือเอาจริงๆแล้วครับแฮกเกอร์เนี่ยครับมันมีอยู่ในทั่วทุกแพลตฟอร์มอยู่ทั่วทุกเกมแล้วก็อยู่ทั่วทุกเขาเรียกว่าอะไรที่เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตหรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ครับมันมีแฮกเกอร์หมดนั่นเองนะครับทีนี้ทำไมมันถึงมาเป็นประเด็นนะช่วงเวลานี้ผมมองว่าคือเกนชินนะครับคือมันปฏิเสธไม่ได้ครับว่ามันเป็นเกมที่มาแรงมาแรงไม่พอนะครับอีกทั้งยังมีผู้เล่นต่างๆเนี่ยที่เติมเกมเนี่ยเยอะมากๆครับผมจึงคิดว่าเหล่าแฮกเกอร์เนี่ยจึงเป็นเป้าสังเกตนะครับว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราไปทำการแฮกมิโฮโยะได้เนี่ยแล้วเราเอาช่องโหว่ตรงเนี้ยเอาไปคุยเกี่ยวกับบริษัทเพื่อเรียกเงินอย่างนี้มันก็จะหาเงินได้นะครับสำหรับแฮกเกอร์เก่งๆเขาก็จะหาเงินกันโดยวิธีนี้นั่นเองนะครับส่วนเหล่าแฮกเกอร์ที่แฮกรหัสไปแล้วเอาไอเทมไปขายเอาไอเทมไปพังหรือว่าเอาอะไรไปแบบไปย่อยของเล่นเอาไปตีบวกมั่วผมว่าไอ้พวกเนี้ยครับมันเป็นแฮกเกอร์ที่แบบสายเกรียนสายกวนนั่นเองนะครับอาจจะหมั่นไส้กับของเฮ้ยคนคนนี้มีของดีเหรอลบขายทิ้งพวกเกรียนนั่นเองนะครับก็มีความเลวนะซึ่งถ้าเกิดว่าน้องๆเนี่ยอยากจะดูคลิปเกี่ยวกับอันดับการแฮกเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะรวบรวมข้อมูลมาทำให้แล้วกันนะอาจจะอยู่ใน top five ของสัปดาห์นี้หรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจนะครับก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับก็ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์มากนะครับ I'm everywhere ไปต่อที่คอมเมนต์สุดท้ายกันเลยครับคอมเมนต์สุดท้ายมีชื่อว่า Joy of Play นะครับเจ้าหญิงถูกส่งไปหาไข่มุกงั้นเหรอมีพี่ชายที่กำลังตามหาเธออยู่งั้นเหรอถ้าพูดถึงเจ้าหญิงมันก็คิดได้หลายคนเลยนะแต่มีทฤษฎีแน่ๆผมคิดได้อยู่แค่คนเดียวอาจจะเป็นลูมีมซึ่งผมคิดว่าลูมีเนี่ยเท่ากับเจ้าหญิงพวกอาบิสเท่ากับคนอียิปต์เอเธอร์เนี่ยคือพี่ชายไข่มุกเท่ากับโลกที่ไม่สงบสุขอสรพิษเท่ากับภัยพิบัติจากฟาทุยอธิบายยาวมากในวิดีโอของ Official เนี่ยได้บอกว่ามีอาณาจักรบนท้องฟ้าที่ยิ่งใหญ่ผมคิดว่าอาจจะเป็นโลกบ้านเกิดของเอเธอร์และลูมีนและได้ให้ภารกิจว่าหาโลกที่สงบสุขเนี่ยอยู่ให้ได้ซึ่งทั้งสองเนี่ยก็ได้เดินทางมาที่ทวีปเทรแวตนะครับและลูมีนก็อาจจะโดนอาบิสพูดอะไรบางอย่างทำให้ไปอยู่พวกเดียวกับอาบิสและจากที่ผมว่าลูมีนและเอเธอร์ได้รับภารกิจให้ตามหาโลกที่สงบสุขถ้าดูดีๆในวิดีโอของ Official ไข่มุกที่อยู่ในเปลือกหอย ถ้าดูเข้าไปข้างในดีๆ มันจะมีลักษณะสีดำๆ และมีลักษณะเหมือนแผ่นดินใน map ของเกม ลองดูดีๆว่ามันเหมือนกันแค่ไหน และอสรพิษที่เฝ้าไข่มุกอยู่เนี่ย มันมีลักษณะคล้ายกับพลังของเด็กผู้หญิง ที่โดนฟาทุยเอาไปทดลองในมังงะเกนชิน ผมจำชื่อเด็กคนนั้นไม่ได้ และอสรพิษเนี่ยอาจจะสื่อถึงภัยพิบัติที่พวกฟาทุยได้ก่อขึ้น ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจก็ตาม และภัยพิบัตินั้นอาจจะเกิดจากการทดลองของเหล่าฟาทุยก็ได้ ก็ต้องขอบคุณคอมเมนต์และทฤษฎีจากน้อง Joy of Play มากๆเลยนะครับ ผมคิดว่ามันมีความเป็นไปได้มากมายเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ครับเจ้าทฤษฎีเกี่ยวกับว่าใครเป็นคนกำลังตามหาไข่มุกจากไอ้เจ้าน้องสาวที่แบบกลายเป็นราชินีแห่งโลกมืดอยู่เนี่ยมันก็มีทั้งสองคนนะครับซึ่งทางเกมเนี่ยมันจะสับขาหลอกเราหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะซึ่งอย่างที่น้องบอกเลยครับว่าไอ้ผู้ชายคนนั้นเนี่ยอาจจะเป็นเอเธอร์ก็ได้นะที่ลงมาแล้วราชินีนั้นเนี่ยก็คือน้องสาวเราเนี่ยก็เป็นราชินีแห่งความมืดอยู่นะคือลูมีนใช่ไหมแต่มันก็มีอีกทฤษฎีหนึ่งเนี่ยอย่างที่พี่บอกไปในคอมเมนต์แรกนะก็คือแดนสเลฟอาจจะเป็นไอ้เจ้าชายคนนั้นก็ได้ลงมา ซึ่งมันเดินทางกับเพื่อนมันนั่นเองนะครับในตรงนี้เราก็ไม่รู้ครับเพื่อนมันเป็นใคร ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนมันเป็นลูมีนอ่ะมันก็จะตัดข้อสงสัยไปว่าเฮ้ยราชินีแห่งโลกมืดเนี่ยคือลูมีนถูกไหมครับมันก็จะตัดตรงนั้นไปราชินีแห่งโลกมืดก็จะกลายเป็นน้องสาวของแดนสเลฟไปพี่พูดงงหรือเปล่าก็ต้องขออภัยนะครับหรือไม่ถ้าเกิดมันเข้าเงื่อนไขตามที่น้องพูดมาก็คือลูมีนเนี่ยก็คือเจ้าหญิงซึ่งพี่คิดว่ามันมีความเป็นไปได้เหมือนกันนะอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับแล้วเอเธอร์เนี่ยก็เป็นพี่ชายที่ลงมาตามหาคราวนี้สิ่งที่งงมากเลยก็คือไอ้แล้วเอแดนสเลฟมันคือใครวะอีกรอบหนึ่งแล้วก็ต้องมานั่งหาอีกครับว่าแดนสเลฟคือใครซึ่งเราก็ยังไม่รู้นะครับว่าผู้เฝ้ามองสำหรับเกนชินเนี่ยมันคืออะไรต้องไปดูแปลของภาษาจีนอีกทีนะครับตรงนี้ก็ต้องขออภัยน้องๆด้วยนะว่าพี่ก็ไม่ได้แปลมานะครับว่าฉายาเขาเนี่ยคืออะไรกันแน่แต่ไม่ว่ามันจะเป็นทฤษฎีไหนเนี่ยไม่ว่าจะมั่วหรือไม่มั่วหรือว่าจะถูกไม่ถูกรวมถึงพี่ด้วยนะพี่มโนมาหลายคลิปแล้วมั่วบ้างถูกบ้างผิดบ้างอะไรก็ว่าไปครับอย่างน้อยเราก็ได้มีการมาออกความคิดเห็นร่วมกันนะครับอะไรจะเกิดขึ้นในข้างหน้าน่ะก็มาคอยลุ้นไปพร้อมๆกันแล้วกันนะครับโอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับช่วงพบปะผองเพื่อนเป็นยังไงกันบ้างครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิป video ของผมเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปในอนาคตด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ